เปิดดูนะคะ นี่นะคะ อันนี้ผ่านมาสิบนาทีนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูใกล้ๆ นี่เห็นไหมคะ นี่นะคะ มันจะเด้งๆ เห็นไหมคะทุกคน เด้งมากนะคะทุกคน เนี่ยสูตรนี้นะคะ แม่ออยทำบ่อยค่ะ ง่ายๆนะคะ สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง zapzaa ห้าหก นะคะ วันนี้เราจะมาแจกสูตรนะคะ การทำไข่ตุ๋นนะคะ ทำยังไงนะคะ ให้เนื้อมันเนียนเด้ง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 นะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ส่วนผสมนะคะ ส่วนผสมของเราก็จะมีไข่ไก่นะคะ ไข่ไก่หนึ่งฟองนะคะ เบอร์สองนะคะ ไข่ไก่เบอร์สอง แล้วก็สำหรับไข่หนึ่งใบ จะใส่น้ำครึ่งถ้วยนะคะ นี่นะคะ จะเป็นน้ำอุ่นๆหน่อยนะคะ จะเป็นน้ำอุ่น แล้วก็เบคอน หรือว่าจะใส่เป็นปูอัด หรือว่าท็อปปิ้งอะไรก็ได้นะคะ ที่ชอบแครอทผักอะไรก็ได้นะคะ อันนี้แม่ออยใส่เป็นเบคอนหั่นชิ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำนะคะ อ่ะ แล้วก็ตอกไข่ใส่ลงไปเลย นี่ค่ะ ไข่หนึ่งใบ น้ำครึ่ง ครึ่งถ้วย แล้วเราก็ใส่น้ำลงไปเลยค่ะ นี่ ถ้าไข่สองใบ น้ำก็จะถ้วยหนึ่งนะคะ อ่ะ เราก็ตีไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมีสูตรนะคะ ทำให้มันเด้งเนื้อเนียนนะคะทุกคน อันนี้เราก็จะใส่ซอสนะคะ ซอสปรุงรสนะคะ ประมาณ เอ่อ อันนี้ช้อนชานะคะ สองช้อนชา ซีอิ๊วขาว หนึ่งช้อนชา แล้วแม่อ้อยก็จะใส่น้ำปลาไปนิดเดียว นิดเดียวนะคะ ไม่เยอะ อ่า แค่นี้ค่ะ ก็ตีให้มันเข้ากันนะคะ นี่ เราก็ตีให้มันเข้ากันเลยค่ะ เห็นไหมคะ ฟองมันเยอะมากเลย เราก็จะทำแบบนี้นะคะทุกคน หาที่ช้อนช้อนฟองมันออกค่ะ หรือว่าบางคนเขาก็จะกรองนะคะ บางคนเขาก็จะเอามากรอง แต่ว่าถ้าใครมีกระชอนตักตาถี่ๆนะคะ ก็ตักฟองขึ้นมาเลย นี่นะคะ ตักฟองขึ้นมาเลยนะคะ นี่ ให้มันแบบว่าอย่าให้มันมีฟอง นี่นะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ตักให้หมดได้ยิ่งดีนะคะ อ่ะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามานึ่งกัน นี่นะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะเปิด ของแม่อ้อยใช้เป็นเตาไฟฟ้านะคะ พอน้ำมันเริ่มเดือดประมาณนี้นะคะ ให้เราเอาซึ้งเนี่ยนะคะ วางไว้นะคะ เพื่อวอร์มนะคะ วอร์มซึ้งนะคะ เสร็จแล้วนะคะ พอเราวางซึ้งเสร็จแล้วนะคะ นี่นะคะ น้ำมันจะเดือดประมาณนี้นะคะ ให้เราวางซึ้ง แล้วก็วางไข่ตุ๋นของเราลงไปเลยค่ะ ทุกคน แล้วก็ปิดฝานะคะ ปิดฝาแล้วก็ลดไฟค่ะ นี่นะคะ ลดไฟให้มันเป็นไฟอ่อนนะคะ ของแม่อ้อยก็จะใช้ประมาณ อ่ะกลางๆนะคะ ประมาณแปดร้อยนะคะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราปล่อยแบบนี้นะคะ เอาไว้ประมาณสักสิบห้านาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อันนี้นะคะ หลังจากผ่านมาสิบนาทีนะคะ ให้เราลดไฟลงนะคะ ให้มันน้อยลงกว่าเดิมนะคะ แม่อ้อยจะลดลงมาอีกนะคะ แล้วก็เปิดดูนะคะ นี่นะคะ อันนี้ผ่านมาสิบนาทีนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูใกล้ๆ นี่เห็นไหมคะ เนื้อเนียนๆ เห็นไหมคะ อันนี้นะคะ สุกแล้วนะคะ หลังจากสิบนาทีนะคะ นี่นะคะ มันจะเด้งๆ เห็นไหมคะ ทุกคน เด้งมากนะคะ ทุกคน เนี่ย สูตรนี้นะคะ แม่อ้อยทำบ่อยค่ะ ง่ายๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะท็อปปิ้งด้วยเบคอนนะคะ ลงไปเลย ใครมีผักอะไรนะคะ ที่ชอบก็โรยหน้าท็อปปิ้งไปได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็ให้เราปิดฝาต่อนะคะ ประมาณ สามถึงห้า นาทีนะคะ อ่า เราใส่เบคอนลงไปนะคะ คือเราจะใช้ไฟอ่อนแล้วก็ตุ๋นไปเรื่อยๆ ห้า นาที ครบเวลา ห้า นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันนะคะ นี่ได้แล้วค่ะทุกคน เนื้อไข่ตุ๋นไข่ตุ๋นเด้งๆของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ทุกคนดู เด้งมากเลยค่ะ นี่นะคะ เด้งมากเลยค่ะทุกคน ไข่ตุ๋นของเราเด้งมากเลย นี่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  สูตรนี้นะคะ ใครเอาไปลองทำก็ได้นะคะ ง่ายๆนะคะ ง่ายมากเลยนะคะ แม่อ้อยทำบ่อยค่ะ สูตรนี้ นี่น้องซินน้องซินมารอรอกินแล้วเดี๋ยวมามาป้อนลูก แป๊บนึงนะคะ
เริ่ม
อ้ามอร่อยไหม อืม เยี่ยมเออโอเค <laughs> นี่ทำทำกันได้เลยนะคะเพื่อนๆสูตรนี้นะคะเด็กๆชอบผู้ใหญ่ก็ชอบใครๆก็ชอบทำตามได้เลยค่ะเด้งเด้งดีจริงๆเลยไม่ต้องไปทำอะไรให้ยุ่งยากนะคะ ตวงแบบแม่ออยบอกได้เลยค่ะง่ายมาก คลิปจบแล้วนะคะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง zapzaa56 ด้วยนะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย เย้